สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ช่างแกะ power bank หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทออกดู เห็นด้านในพูดไม่ออกเสียค่าโง่เต็มๆ กลายเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ชาวเน็ตกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ กับคลิปของผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่ง ที่มีการชำแหละเบื้องหลัง power bank แบบก๊อปที่ไปซื้อมาจากประเทศจีนในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พร้อมผ่าให้ดูชัดๆ โดยการใช้มีดกรีดเพื่อดูเนื้อในจนคลิปนี้มีคนดูกว่า สอง ล้านครั้ง ทั้งนี้ทางเจ้าของคลิปได้บอกว่าตนจะผ่าพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลย เรื่องที่ล่ำลือกันว่า power bank ราคาถูกบรรจุทรายเอาไว้จริงหรือไม่ โดยเมื่อผ่า power bank ชั้นแรกออกมา ก็จะเห็นแบตเตอรี่ที่ใช้เก็บกระแสไฟทั้งหมด ห้า ก้อน แต่ถึงแม้จะมีแบตเตอรี่ถึง ห้า ก้อน แต่ก็มีเพียงก้อนเดียวที่มีการต่อสายไฟเอาไว้ ส่วนอีก สี่ ก้อนที่เหลือไม่มีอะไรต่อเข้าไป จากนั้นช่างก็ได้แกะแบตเตอรี่ออกดูว่ามีวงจรอะไรหรือไม่ และเมื่อแกะออกมาก็ไม่แปลกใจ เพราะข้างในนั้นบรรจุทรายจริงๆ เทออกมาให้เห็นกันชัดๆ พร้อมกับเขาได้แกะให้ดูแบตเตอรี่ก้อนที่เก็บพลังงานได้ และพบว่าก้อนนั้นมีวงจรอยู่ข้างใน ต่างกับแบตเตอรี่ที่บรรจุทรายลิบลับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากต้องการซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆ ต้องดูยี่ห้อราคาและคุณสมบัติอื่นๆประกอบเข้าด้วยกัน มิเช่นนั้นอาจโดนต้มตุ๋นโดยไม่รู้ตัว
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ